พอเขาได้กลิ่นนี้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยน้ำหอมอะไรกลิ่นคล้ายๆ Si เลย แต่ว่ามันมีความแบบแตกต่าง ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบตระกูลส้มอยู่แล้วโอ้ย ตบแรง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในชุดแบบสีดำมีความแบบเซ็กซี่เซ็กใจหนึ่งเอ้ย ก็คือแต่งตัวมาให้เข้ากับการรีวิวน้ำหอมในวันนี้ค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างน้ำหอมลาย Si Passione จาก Giorgio Armani ระหว่างตัวใหม่ล่าสุด Si Passione éclat กับอีกอันนึงเป็น Si Passione Eau de Parfum หรือว่า Si Passione อี ดี พี หรือจริงๆเขามีอีกชื่อหนึ่งค่ะ คือ Si ขวดแดงสุดเซ็กซี่ที่สาวๆทุกคนต้องมีค่ะ โดยอันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาแนะนำอันนี้อีกอันหนึ่งที่เราลองใช้ เพราะว่าแม่ของเอลี่อะค่ะ คือเขาเป็นแฟนของ Si Giorgio Armani อันนี้อยู่แล้ว แล้วพอเขาได้กลิ่นนี้แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยน้ำหอมอะไรกลิ่นคล้ายๆ Si เลย แต่ว่ามันมีความแบบแตกต่าง คือเราแอบใช้แบบเงียบๆแต่คือเขาจับได้ แล้วก็แบบชมว่าหอมมากหอมมากเข้ากับเรามาก วันนี้ก็เลยอยากจะมาป้ายยาทุกคนแล้วก็เปรียบเทียบความแตกต่างสำหรับใครที่กำลังเล็งไว้จะได้ประกอบการตัดสินใจถูกค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันในส่วนของรีวิว Si Passione อี ดี พี อันนี้นะคะ จะขอรีวิวในประสบการณ์ใช้ที่ลี่เคยใช้มามากกว่า สาม ปีเลยละกัน เพราะว่าอันนี้คือซื้อมานานมากๆนะก่อนโควิดอีกทุกคน แล้วอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราอ่ะใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะวันที่เป็น night out ของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็น night out perfume ของเราเลยก็ว่าได้ เราก็คือหยิบอันเนี้ยมาใช้สำหรับงานกลางคืนแทบตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกงานปาร์ตี้ต่างๆ หรือว่าการแบบออกไปเที่ยวผับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ากลิ่นมันมีความแบบเซ็กซี่มากๆ feel เหมือนจินตนาการเราเป็นแบบขนมหวานที่ไม่ใช่ขนมหวานทั่วไป เออ แต่เป็นขนมหวานที่มีการละเมียดละไมแบบตกแต่งมาแล้ว แล้วก็เป็นขนมหวานชั้นสูง feel โดนัท สามพันห้าร้อย ที่เป็นแบบทองเคลือบอะไรแบบนั้นก็คือมีความดูแพงและดู sophisticate ค่ะ ใครเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแนวแบบ girl boss หน่อยๆ เป็นแบบลุคผู้บริหาร แต่ว่าก็จะมีความแบบใส่ bracelet อยู่ด้านในอะไรอย่างเงี้ย ใช้อันนี้ได้เลยไม่ติด ด้วยความที่กลิ่นของเขามีความเป็น floral fruity อะค่ะ ก็คือจะมีส่วนประกอบของกลิ่น blackcurrant nectar นะคะ กลิ่นลูกแพร กลิ่นมะลิ แล้วก็กลิ่นกุหลาบ ส่วน base note ที่เขาทิ้งไว้เป็นกลิ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะมีความแบบหวานๆ ก็คือเป็นกลิ่นวานิลา แล้วก็ cedarwood ที่จะให้ความอบอุ่นกับลุคด้วย อันนี้นะคะก็เลยเป็นน้ำหอมที่เราแนะนำว่าลุคประมาณเราอ่ะเป็น night out perfume ได้ หรือว่าจะหยิบน้ำหอมอันนี้ไปในเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าไปในที่ที่มีสภาพอากาศค่อนข้างหนาวอันนี้คือจะเหมาะมากๆ เพราะว่าเขาจะเติมความอบอุ่นให้ลุคมันดูมีความ warm มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน Si Éclat นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะมีความสว่างมากกว่าแนวกลิ่น floral rose นั่นเองค่ะสำหรับคนที่แต่งตัวประมาณเรานะ อันนี้เห็นไหมว่าขวดเขาก็จะมีแพ็กเกจความใสก็บอกเลยว่าดูใสมากกว่าอันเมื่อกี้จ้ะแม่สามารถฉีดไปทำงานใด ๆ ได้ในตอนกลางวันเลยนะคะ และอันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำหอมที่เหมาะสำหรับสภาพอากาศบ้านเรา เพราะว่ามีความดูสดชื่นก็คือตัว top note ของเขาเนี่ยจะมีความสดชื่นของเบอร์กามอตที่จะเป็นกลิ่นพวกตระกูลส้มอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบตระกูลส้มอยู่แล้วโอ๊ย ตบแรงเจ็บมากก็ชอบจริงๆ ชอบตระกูลส้มจริงๆ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีการผสมผสาน top note ด้วย blackcurrant ด้วยทำให้กลิ่นเนี่ยตัว top note ตัวเปิดของน้ำหอมอันนี้ตะโกนเรียกชื่อเรามากๆ ก็คือเป็นอะไรที่ดูสดใสดูเป็นสาวร่าเริงสนุกสนุกแต่มีวุฒิภาวะอยู่ในนั้น เราก็เลยชอบตั้งแต่กลิ่นตัว top note ของเขาเลยนะคะ สามารถเป็นน้ำหอมที่เป็น everyday use สำหรับหลายๆ คนได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของ heart note ของเขานะคะ หรือว่า middle note ของเขา อันนี้จะมีความเป็นกุหลาบ เพราะว่าเขามีการเอากุหลาบสองสายพันธุ์เข้ามาอยู่ใน heart note ด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นดอกกุหลาบ centifolia นะคะ ที่เก็บด้วยมือจากเมืองกราสประเทศฝรั่งเศสตำนาน และดอกกุหลาบดามัสตินานะคะ จากอิสปาตาซึ่งอันนี้เขาเรียกเลยว่าเป็นนครแห่งกุหลาบจากประเทศตุรกีนั่นเอง อุ้ยคุณแม่ก็คือมี สอง ดอกกุหลาบนะคะ ที่จะอยู่ใน heart note ซึ่งดอกกุหลาบนะลิลลี่รู้สึกว่าเขาจะเพิ่มความเป็น feminine ให้กับลุคของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแทนของผู้หญิง แล้วก็ทำให้กลิ่นเนี่ยมีความโดดเด่น มีความละมุน แสดงถึง character ที่มีเอกลักษณ์ให้กับน้ำหอมขวดนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน base note ของเขานะคะ ก็คือจะมีกลิ่น white musk ซึ่งกลิ่น White Musk เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของความสะอาดที่ดูแบบมีความละมุนเป็นผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ย และ Bourbon Vanilla นะคะที่จะช่วยทำให้เพิ่มความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีกลิ่นความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศ เรียกได้ว่า base note ของ Si Eclat เนี่ยก็คือจะประสานความสดชื่น สบายๆ แต่ทว่าอบอุ่นและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกันค่ะสำหรับใครที่กำลังลังเลระหว่าง สอง กลิ่นนี้อยู่นะคะลิลลี่แนะนำ Si Passione อี ดี พี สำหรับคนที่ต้องการความเซ็กซี่ Girl Boss ใครที่แบบมี Girl Boss เป็นแบบชีวิตประจำวันลุคสาว ซี อี โอ กลุ่มแบบใส่สูทแล้วก็มีความใส่ bracelet ด้านในที่แบบมีความเซ็กซี่อะไรเงี้ยลิลลี่แนะนำเลยว่าขวดนี้ขวดเดียวใช้ได้ทั้ง day out แล้วก็ night out เลยนะคะอันนี้คือแนะนำมากๆ แต่สำหรับคนที่แบบแต่งตัวดูมีความหวานใสเบากรุบอะไรเงี้ยลิลลี่คิดว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับเวลาไปงานกลางคืนมากกว่า อาจจะไม่ได้เป็น day and night out perfume สำหรับคนที่มีลุคหวานๆขนาดนั้น ถ้าเกิดใครชอบโทนกลิ่น Si Passione อี ดี พี แต่อยากให้มีการตีความให้ดูหวานขึ้นสว่างขึ้น เราแนะนำ Si Passione éclat เลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นจะมีความสดใสมีชีวิตชีวาเปล่งประกาย ก็น่าจะเหมาะสำหรับสภาพอากาศบ้านเรา แล้วก็ดูสดชื่นสดใสมากกว่า อันนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดสมมติใคร prefer อยากจะใช้ไปตอนกลางคืนลิลลี่ก็คิดว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นจะไม่ตะโกนเท่านะคะ ต่อให้เขาจะติดทน แต่ว่าการฟุ้งกระจายเป็นน้ำหอมตะโกนที่แบบใครๆจะ pay attention ทางเรากลิ่นหอมมาจากไหนคืออันนี้จะเป็นมากกว่านะคะ ลิลลี่ไปเจอทิปส์หนึ่งมาสำหรับคนที่มีน้ำหอมทั้งสองขวดอยู่แล้วค่ะ ก็คือให้เอามา combine กัน อย่างลิลลี่คือใช้ Si Passione éclat ก่อน แล้วก็ตามด้วย Si Passione อี ดี พี เวลา combine กันคือกลิ่นดีมาก เหมือนได้น้ำหอมอีกขวดหนึ่งเลยค่ะ มีเอกลักษณ์ไปอีกแบบไปลองกันดูนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์หรือว่าอยากจะไปช็อปอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปช็อปกันได้ที่เคาน์เตอร์ Giorgio Armani ได้ทุกสาขาเลยค่ะ โดยทั้ง สอง ขวดนี้นะคะ ของลิลลี่เนี่ยจะเป็นไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา สี่พันหกร้อย บาท แล้วเขาก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ด้วยราคา หกพั พันสี่ร้อย บาทค่ะ ใครชอบกลิ่นไหนหรือว่ามีน้ำหอมอันไหนอยากจะมาป้ายยาให้ลิลลี่หรืออยากให้ลิลลี่รีวิวก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ลิลลี่ก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box ไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย